สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน จะเอาบนลงให้อีกสูตรนี้ก่อนกัน ถ้าใครจะไปซื้อมันก็จัดได้ สูตรนี้แม่นมากเลย ยังไม่ผิด ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยบนก่อนบนที่สี่แล้วนะคะ บน จับคู่กัน ประจำวันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกแปดเราจะย้อนดูที่สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า ล่างไปที่แปดเจ็ด เราจะเอาร้อยบวกสองคงที่เนาะ เอาสูตรง่ายๆมาฝาก แสนสองครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งอันนี้หลักร้อยนะคะ บวกเจ็ดคงที่ นี่หลักร้อย นี่หลักสิบ เราจะเอาสามบวกสองคงที่ สองสองเป็นสี่แสน สองสองเป็นสี่ บวกแปดเท่ากับ ก็คือสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เจ็ดติดดับ ปกติเจ็ดจะอยู่อยู่ร่องนี้แหละ แต่เจ็ดติด ติดไม่มาไม่ใช่ติดดับ <laughs> เลขดับไม่เคยมีหรอกเนาะ แต่มันมันติดที่ไม่มา ไปละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ เลขเลขคู่คี่กัน เลขเลขแบบคู่คี่กัน สูตรเต็มมีสิบหกสูตรมีสิบหกตัว จับคู่กันก็คือห้า สอง ห้า สี่ เก้าสอง เก้าสี่ หลักร้อยของเราสองสองก็เป็นสี่บวกห้า บวกเจ็ดคงที่เท่ากับสี่ห้าเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม จับคู่ เพราะว่าเลขมันออก ห้าสองเนาะ ห้าสองก็คือ หกห้าสอง เจ็ดห้าสอง สามห้าสอง สูตรนี้ดูมาตั้งนานแล้วดิแต่ ก็ ก็ถูกอยู่ บางทีก็ได้พอใช้ <laughs> บางทีก็ได้แค่ค่าหวย โอ้เต็มหน้ากระดาษแล้ว ต่อมาเลขที่ออกก็คือห้า ห้าเก้า สาม ห้าสอง ล่างมาที่สองศูนย์ เหมือนเดิมสามบวก สองคงที่มาตัวเก่าเลยเพราะว่าสามหลักร้อยมันมา สามงวดติดแล้วเนาะ แสนสองครั้ง บวก สิบล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเราก็ใช้ตัวนี้ตัวนี้บวกเจ็ดคงที่เอาคงที่ไว้ตรงนี้ด้วย หลักร้อยนะคะ แสนคูณสอง ก็คือสาม บวกสองหลักร้อยมันมาอีกเหมือนเดิมเนาะ หลักร้อยติดกันสี่งวดแล้วนี่แหละงวดนี้มันจะเปลี่ยนมาเป็นแปดหรือ หรือจะเป็นตัวแทนกัน ห้าสองเป็นสิบ บวกสองคงที่ไม่ใช่ไหมบวกสิบ สามบวกสองได้ห้า บวกไปอีกสี่แต้มห้าได้เก้าเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองเป็นสี่นะคะ ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าแต่มันออกตัวใหม่ จับคู่กันก็คือห้าสอง ห้าสี่ เก้าสอง เก้าสี่ หลักร้อยห้าสองเป็นสิบ บวกห้าบวกเจ็ด เท่ากับสอง สาม เก้า บวกหนึ่งบวกหก เลขที่ออกคือเก้าสองก็คือสอง
อ่า
เก้า
เออเดี๋ยวไม่เลขแล้วกัน
สอง
เออ เออเออเออ
สาม เก้า สอง เก้า เก้า สอง เลขออกไปคือตัวนี้ สามเก้าสอง หลักร้อยเราเข้าทุก ทุกที ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว มันก็ ผิดไปงวดหนึ่ง เอฟ ซี ทำย้อนหลังลองดูนะคะ จะผิดอยู่งวดหนึ่ง เลขออกไปที่ ห้าสอง สามห้าสองเนาะ อันนี้มันจะออกไปที่เก้าสอง สามเก้าสองนี่สามมาอีก เลขดูดูสุดท้ายนี่มันจะมาตัวไหน จะมาเก้าห้าเก้าสองเลย โอ้ยเอาตัวเก่าอีกอะ สูตรนี้มัน ตัวเก่ามันก็ก็เข้าดีอยู่ดิ เลขที่ออกคือห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง ล่างไปที่ศูนย์หก เหมือนเดิม เหมือนเดิม หลักร้อยบวกสองคงที่ แสนสองครั้ง สิบ ล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยก็คือศูนย์ พันหมื่นสองครั้ง แสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง บวกเจ็ดคงที่ นี่คือหลักร้อย จับคู่กันก็คืออย่างสามบวกสอง เหมือนเดิมได้ศูนย์ บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ยังไงก็ได้ศูนย์เนาะ เห็นบ่ แสน บวกกันสองครั้ง สองบวกก็ได้ห้า เก้า ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง เออมันจะเดี๋ยวมันจะ กี่มาเร็ว จับคู่กันก็คือห้า ศูนย์ ห้าสองอย่างนี้แหละคิดว่ามันจะมา ตัวเก่า เก้าศูนย์ เก้าสองเห็นไหมมาเก้าสองห้าสองแล้วก็เลขหลักร้อยมันมาที่หลักสิบเป็นมาที่สองหลักหน่วยติดมาที่ห้า นี่นี่ดูสูตรที่มันเต็มเต็มดิ ว่านี่สี่จะไม่มาดิ สี่ไม่มาเจ็ดไม่มาเพราะว่าตั้งแต่ปี ตั้งแต่ต้นปีเนาะ ปล่อยนี้มันจะไม่มาเลย นี่คือห้าเจ็ดมันข้ามมาเก้าเลย อันนี้งวดที่แล้วหกกับเจ็ดไม่มาเลยไม่เห็นเข้าเลย นี่สี่จะไม่มาเลยนี่ สี่ตัวนี้มันจะไม่เข้าเจ็ดตัวนี้มันก็จะไม่มาเอาศูนย์นี้เลยลงทั้งหมดมันมีสิบหกตัว ไปตัดออก หลักร้อยก็คือศูนย์ บวกศูนย์บวกเจ็ด มันก็จะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกหกเป็น สี่ หลักร้อย ยังไม่ผิด เอาลงอีกเนาะ แต่ชอบไปที่สองห้าห้าสองนี่ ห้าศูนย์ห้าเก้านี่ก็เอาได้จับหลักร้อยใส่เองให้ เอฟ ซี ชอบ แต่จะเอาที่ เจ็ดสองห้า แปดสองห้า สี่สองห้า เอากลับซ้ำกลับเลย กลับตัวด้วยนะคะ ว่าสองมันมาหลักสิบก็เลยกลับไปให้เลย ถ้าใครชอบห้าศูนย์ก็จัดไป ศูนย์ห้า บางทีบางทีตัวนี้อาจจะเป็น เป็นหลักสิบ เพราะว่ามันหลักสิบมาห้าเก้าห้าเก้าเนาะ ตัวนี้ก็ออกห้าเก้า ตัวนี้ก็มาห้าเก้าอันนี้ก็มาห้าเก้าอีก สลับกันเนาะเพราะว่ามันออกไปแล้วเก้าสองห้าสองเก้าสองมันออกไปเลยเลขมันก็ออกแต่ตัวเก่าซ้ำๆย้ำๆกันอยู่เนาะเลขหลักร้อยกันเลย ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เก้าสองก็ เจ็ดเก้าสอง แปดเก้าสอง สี่เก้าสองถ้ามันจะมาตัวเก่านะคะ แต่ตัวใหม่ก็มีนี่ห้าศูนย์ห้าเก้า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็เอาห้าศูนย์มาจับใส่หลักร้อยหลักร้อยก็ยังไม่ผิด จัดไปสองห้าห้าสอง ตอนตอนมันออกห้าสองไปเป็นสองห้า ไปเลยชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแค่ไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า